ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว ตอนนี้นะคะปอก็ได้คำแนะนำเนี่ยมาจากทุกคนนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าปอเนี่ยดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีน้องๆนะคะหลายคนเลยที่มาสอนปอเล่นเกมนี้นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำเต็มเลยนะ แถมยังมีคนนะคะมาบอกความลับเกี่ยวกับเกมนี้ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ปอค่อยมาทำให้เรากันนะคะ แต่ตอนนี้เธอตื่นได้แล้วเอ้ยขอโทษทีค่ะ ฉันตื่นแล้วนะ คือต้องสารภาพเลยว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเราอะนะก็นอนที่ในสถานีรถไฟนะคะ แต่วันนี้ฉันจะพาเธอเนี่ยไปที่อื่นนะจ๊ะ น้องเขาบอกว่าพี่ปอค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็แค่กดไปที่มือถือนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ ปอขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันดูหรูดีนะคะ เฮ้ยนี่ไงทุกคน โอ้เหมือนว่าจะมีทั้งหมดสามชั้นเลยนะเนี่ย อย่างเยอะเลย แล้วก็แต่ละกล่องนะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เราด้วยนะ เดี๋ยวนะตรงนี้นะคะน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะ อ๋อ ตรงนี้คือเป็นห้องครัวนะคะ อ๋อแล้วนี่เลยทุกคนประตูทางเข้าบ้านของเรานะคะ ไหน เดี๋ยวปอจะลองเอาน้องออกมานะคะ นี่เลยกดไปที่มือถือนะคะ แล้วก็มาที่สมุดได้เลยนะจ๊ะ นี่ไงมาแล้วค่ะ สวัสดี ตอนนี้เนี่ยนะฉันน่ะไม่ต้องอยู่ในสถานีรถไฟแล้วว่ะฉันรอดแล้วย่า เดี๋ยวปอจะพาทุกคนนะคะไปดูที่ชั้นสองกันนะ อยากรู้ว่าชั้นสองเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห มีน้ำตกด้วยเหรอเนี่ยไหนดูซิอุ้ยนี่ไง เราเจอห้องนอนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวปอขอมาแต่งเป็นห้องนอนก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปอมากๆเลยนะ เราจะมาแกะกล่องกันเลยปึ๊บ วู้โอ้โหเฟอร์นิเจอร์มันเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห เยอะมากๆเลย แต่ว่าสไตล์ห้องนะคะก็จะเป็นแนวมินิมอลหน่อยไหม แล้วก็ภายในกล่องนะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งให้เรามาเต็มเลยนะ โอ้ยตายแล้ว ในเวลาที่ฉันเนี่ยคงจะต้องเติมเงินนะคะ เพื่อที่จะซื้อแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีลายอะไรที่เราชอบเท่าไหร่นะคะ นี่รู้สึกว่าจะมีหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวปอขอลองดูแป๊บนึงนะ เฮ้ย ดูดิ โอ้โห แล้วใครจะไม่เติมไหวล่ะคะเพื่อนๆ ดูมีหลายอย่างเลยนะ เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักอะแต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่นะคะ นี่เป็นห้องครัวนะคะเอ้ย แต่ปอชอบอันนี้อะดูดิ มีของตกแต่งอย่างเยอะเลยนะ เอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวปอจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยปอคิดแล้วกันนะคะว่าอยากให้ปอเนี่ยซื้ออันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ แต่ว่าปอเนี่ยมีอันนึงค่ะที่แบบว่าอยู่ในใจเลยนะคะ ก็จะเป็นเต้นเต้นอันไหนนะ อันนี้เลยค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย คือมันเยอะจริงๆนะแต่ว่าคงไม่ใช่คลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปอจะรอคำตอบจากเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะ เรากลับมาที่ห้องนอนของเรานะคะ โซนนี้นะคะน่าจะเป็นโซนที่เอาไว้แต่งตัวป่ะ อ๋อ เป็นห้องน้ำป่ะทุกคนเห็นไหมหูยคือมีหลายอย่างเลยนะคะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวปอจะมาเริ่มแต่งจากสิ่งที่เรามีก่อนแล้วกันนะ นี่มันกระเป๋าหลุยส์ลิปตองปะเนี่ย มีรองเท้านะคะหลายคู่เลยเดี๋ยวตอนนี้คือไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีนะคะ เฮ้ยอยากถามว่าไอ้ชั้นนี้เนี่ยมันคือชั้นเก็บของหรือว่าชั้นขายของเนี่ย เฮ้ยแต่ปอเนี่ยรู้สึกว่าถ้าของอันไหนนะคะที่เราเนี่ยไม่ใช้เนี่ยเราก็แค่เก็บเข้าไปในกล่องเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็นี่เลยค่ะ ปอขอเก็บให้หมดเลยนะ เอหรือว่าเราเนี่ยจะรอเติมก่อนแล้วก็ค่อยแต่งห้องทีเดียวดีไหมถ้าเราเอาแพ็คที่เราเติมมาเนี่ยมาแต่งห้องนะคะปอว่าห้องน่าจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยเอางี้เรื่องตกแต่งบ้านเนี่ยพักไปก่อน แต่ว่าตอนนี้เราอะมีที่อยู่แหละ จุดสำคัญนะคะ คือปอจะพาน้องเนี่ยมาแปลงโฉมนะคะ คือปอนะไปอ่านคอมเมนต์มานะคะ มีน้องบอกว่าพี่ปอคะพี่ปอช่วยแต่งตัวให้น้องใหม่ได้ไหมคะ ไม่สวยเลยค่ะ เออทำไมคำพูดของน้องเนี่ยมันช่างทำร้ายจิตใจปอขนาดนี้คะ คือมันไม่น่ารักตรงไหนอะคือปอชอบสาวผมทองอะทุกคน นี่นี่นี่เธอว่าฉันเนี่ยน่ารักไหมจ๊ะ เออฉันว่านะหน้าตาของเธอเนี่ยก็ดูน่ารักดีนะยะ วันนี้นะคะเดี๋ยวปอจะมาจับน้องนะคะแต่งตัวใหม่หมดเลยนะคะเฮ้ยดูสิมีเสื้อผ้าหลายรูปแบบเลยนะแล้วก็เดี๋ยวปอจะเอาอันเนี้ยมาใส่ค่ะเพราะว่าปอชอบไงมันคือหูของเมโลดี้ป่ะ ถ้าปอจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวนะ ทำไมเสื้อผ้าถึงมีแค่นี้ล่ะ เสื้อผ้ามีน่ารักกว่านี้หรือเปล่าอ่ะ พอเราลองเสื้อผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเอาที่เราเนี่ยซื้อเนี่ยมาใส่กลับไปที่ถุงนะคะ เพื่อที่จะคิดเงินก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นพวกกำไลกับสร้อยคอนะคะ เดี๋ยวปอจะมาเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันสวยดีนะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าซื้อแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ คิดเงินให้หน่อยนะคะปึ๊บ ปึ๊บอ่าสักครู่นะคะทั้งหมดเนี่ยห้าชิ้นนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะโอเคเลยค่ะขอจ่ายเป็นรูดบัตรเครดิตนะคะตึ๊ดเรียบร้อยค่ะทุกคนเออเฮอเออเฮอเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวปอจะลองไปที่ร้านอื่นดูนะคะหรือว่าจะเป็นร้านนี้วะ เนี่ยอันเนี้ย ไปดูกันนะ นี่ไง หู ร้านนี้แหละที่ฉันต้องการน่ะไป let's go ได้เวลาที่เราช้อปปิ้งแล้วสวัสดีค่ะ เชิญด้านในเลยนะคะโอเคค่ะโอ้โห ดีต่อใจอ่ะมีเสื้อผ้าหลายแบบเลยนะคะอุ๊ยผู้หญิงคนนี้คือแต่งตัวโดนใจมากๆเลยอุ้ยทุกคนนี่แหละคือเสื้อผ้าที่ปอต้องการนะคะคือเป็นสีชมพูหมดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวปอจะมาลองใส่เสื้อผ้ากันดูนะคะนี่ปรึบโอ้โห โคตรวิ้งวาปะแล้วชุดนี้ล่ะปึ๊บ เฮ้ย ชุดนี้นะคะคือเหมือนกับคนนี้เลยนะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราก๊อปเขานะคะเฮ้ยชุดนี้ก็น่ารักอยู่นะเฮ้ย โดนใจ ตอนนี้คือปอเนี่ยเลือกระหว่างสองตัวนี้นะคะไม่ถูกเลยตัวซ้ายก็น่ารักตัวที่ใส่อยู่ก็ดีนะคะหรือว่าเราจะลองดูก่อนดีไหมล่ะคะอันนี้คือเป็นเสื้ออะไรอะแดนเซอร์หรอโหยมันก็อาจจะดูเวอร์ไปหน่อยนะคะคุณแม่ขาปอรู้แล้วว่าปอจะใส่ตัวไหนดีนะคะนี่เลยทุกคนเอาเป็นเซตนี้เลยค่ะเพราะว่าสวยนะคะแล้วก็ดูเข้ากับน้องด้วยนะคะทุกคนว่าดีไหมเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะใส่เป็นชุดนี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะเอ่มหนูขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> ก็คือไม่จ่ายเงินค่ะเขาเรียกว่าบิดเลยนะคะไป เราได้ชุดมาแล้วนะคะไหนขอลองดูรองเท้าสิ อยากได้รองเท้าคู่ใหม่อะค่ะมีไหมนะคู่ใหม่อะรู้สึกว่าร้านนี้นะคะจะมีแต่รองเท้าผ้าใบอะไม่มีส้นสูงหรอคะเนี่ยมีไหมเหมือนจะไม่มีเลยอะเออฉันอยากใส่รองเท้าส้นสูงอะค่ะโหอันนี้คือไม่เข้าเลยอะเอ๊ะหรือว่าเราจะไปขโมยรองเท้าจากคนอื่นดีวะ อยากได้รองเท้าของผู้หญิงคนนี้อ่ะ <laughs> แหมก็ได้ข่าวว่าเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าของใครก็ได้อ่ะนี่ขอรองเท้าของเธอหน่อยนะยะโอ้โหเป็นไง ทุกคนใช่เลยดูลุคใหม่ของเราในวันนี้นะคะเผ็ดแซ่บปะเอออันนี้คืออะไรอะหูฟังเหรอไหนอะอ๋อเป็นกระเป๋า อุ้ยกระเป๋าโคตรน่ารักเลยวันนี้คือได้เสื้อผ้ามาเต็มมือเลยนะคะเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะวันนี้คือช้อปปิ้งเนี่ยหมดไปแล้วหลายร้านเลยนะคะเนี่ยไหนมีร้านไหนนะคะที่มีของให้เราช้อปปิ้งบ้างคิดว่าน่าจะมีอีกหลายร้านเลยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวปอจะพาน้องกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะตอนนี้คือของเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะคะเอาล่ะลูกได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวปอจะมาเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะทุกคนปึ๊บนี่มีเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ฉันว่านะ เป็นบ้านที่หรูหรามากๆเลยนะเนี่ยเฟอร์นิเจอร์คือครบครันเลยอะดู มีของให้เราตกแต่งเต็มเลยนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยต้นไม้เหรอโอ้โห ดู สามารถวางตำแหน่งต้นไม้ได้ด้วยนะโอ้โหเกมโคตรล้ำล้ำเกินมีหลายห้องเหลือเกินใดๆคือชอบห้องน้ำค่ะแม่เจ้าอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกสบู่นะคะนี่เลยวางไว้เลยนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นกล่องเปล่าๆหรอแล้วก็สีวอลเปเปอร์นะคะปอจะมาเอาเป็นสีขาวดีไหมจะได้ดูแปลกใหม่ไงแต่งเป็นโทนนี้ก่อนแล้วกันนะคะนี่เรากำลังหลับอยู่เหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะตอนนี้น้องกำลังพักผ่อนอยู่นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้นะคะน้องเนี่ยไปนอนอยู่ตรงใต้สถานีรถไฟนะคะก็เลยโอ้โหหลับไม่สนิทเลยนะคะเดี๋ยวปอขอเข้ามาเปลี่ยนดวงตาแป๊บหนึ่งนะคะนี่ปอชอบตาอันนี้นะคะที่เป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็จะมาเปลี่ยนสีตานะคะให้กลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะทุกคนเป็นไงสวยปะสีนี้คือใช่เลยฉันชอบมากๆเลยเอ้าทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้นะคะปอก็เอ่มขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะ เฮ้ยเราลืมขึ้นมาดูที่ชั้นสามเลยนะโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะปอว่าห้องนี้เนี่ยคือเหมาะแก่การที่จะสร้างเป็นห้องของตัวเองมากกว่าชั้นสองนะคะเอางี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาเติมแพ็คนะคะแล้วก็ปอจะเอา แพ็คที่ทุกคนเนี่ยช่วยปอเลือกนะคะมาตกแต่งเป็นห้องนี้นะคะทุกคนตื่นเต้นน่ะอยากเห็นแล้วว่าถ้าเราเติมมาแล้วเนี่ยห้องนี้นะคะจะอลังการแล้วก็สวยแค่ไหนนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะปกติแล้วเนี่ยจะสร้างห้องกันที่ชั้นสองหรือว่าชั้นสามนะคะก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะอย่างน้อยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็พาน้องเนี่ยออกมาจากสถานีรถไฟได้นะคะแล้วก็มีห้องอยู่แล้วนะคะแต่ว่าห้องเนี่ยก็คือยังไม่ได้ตกแต่งแบบจริงจังนะคะเพราะว่าปอเนี่ยจะรอเติมนะคะอย่าลืมนะคะว่าอยากให้ปอเนี่ยเติมอันไหนนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะเพราะว่าเวลาปอลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะทุกคนแล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายเฮ้ยง่วงนอนแล้วนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน